เท่งเถิดเทิงหอบพวงมาลัยธนบัตรของขวัญโหงวเฮ้งรับปริญญา ลูกชายคนโตเรียนจบปริญญาทั้งที่ งานนี้เท่งเถิดเทิงหอบพวงมาลัยที่ทำจากธนบัตรใบละห้าร้อยบาท พวงใหญ่มามอบให้กับลูกชาย เป็นของขวัญรับปริญญา โดยคุณภรรยาได้โพสต์คลิปที่คุณพ่อเท่งพูดถึงลูกชายคนโตโหงวเฮ้งและของขวัญที่มอบให้กับลูกว่า เท่งบอกว่ารับปริญญาลูกชายคนโตโหงวเฮ้ง โหงวเฮ้งบอกว่าปีหน้าน้องพลอยก็รับแล้วน้องพลอยบอกว่าแต่ของหนูขอสีเทานะ เท่งบอกว่าของหนูสีเทาอยู่แล้วล่ะ ตอนพ่อเรียนจบป สี่ ไม่เห็นมีแบบนี้เลยนะ เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วย ถ้ารู้พ่อเรียนแล้ว เสียดาย แม่พ่อเรียนต่อทันไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ